ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานเลยและเลือกไพ่1ใบใบที่1ใบที่2ใบที่3นะคะมาดูกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน2วันนี้คือสิ่งใดและไพ่อยากจะบอกสิ่งใดกับคุณนะคะเลือกไว้ในใจเลยนะคะใบไหนใบนั้นนะนั่นจะเป็นพลังงานของคุณนะคะเป็นไพ่ที่คุณเลือกแล้วและสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณจริงนะพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยเริ่มที่คนเลือกไพ่ใบแรก ภายใน2วันนี้วู้ ไพ่ใบนี้ค่ะ ความสำเร็จแห่งเหรียญนะคะไพ่ใบนี้นะคะบอกเลยว่าคุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินคุณจะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะคนเลือกไพ่ใบแรกนะ2วันนี้จะโชคดีนะใครรอเงินอยู่จะได้เงินใครเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เงินนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ความสำเร็จแห่งเหรียญนะบอกเลยคุณจะมีความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างมากมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางให้โชคด้วยนะไพ่ใบนี้นะคะผ่านมาแล้วนะคะก็รับพลังงานดีๆแล้วก็รับความโชคดีนี้ไปนะ มาดูสำหรับคนที่เลือกใบที่2ใบถัดไปพลังงานของไพ่บอกว่า อีก2วันนี้ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นอีก2วันนี้6ถ้วยใครกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ไหมสำเร็จตกลงเจรจาอะไรไว้สำเร็จดีลงานพูดคุยเรื่องงานสำเร็จหรือใครตกงานรองานจะได้งานนะภายใน2วันนี้หรือใครตกลงเจรจาอะไรกับคนใกล้ชิดแฟนคนรักพ่อหรือแม่ไว้จะได้คำตอบที่เราต้องการหรือจะได้คำตอบที่คุณต้องการและปรารถนานั่นเองแปลว่าจะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับการเจรจาการตกลงหรือใครยื่นเรื่องเอกสารก็ได้นะ6ถ้วยอ่ะเป็นเกี่ยวกับการยื่นเรื่องเอกสารก็จะได้รับข่าวดีแล้วก็ช่วงนี้ดวงความรักของคุณจะดีมากๆแฟนคุณจะเอาใจคุณแล้วก็ตามใจคุณเป็นพิเศษตกลงพูดคุยอะไรกันไว้เขาจะทำอย่างที่เขาตกลงไว้กับคุณนะคะไพ่ใบที่2นะก็ถือว่าความรักว้าวรอคอยอะไรก็สำเร็จแล้วก็ราบรื่นนะคะรับพลังงานดีๆนี้ไป ตอนนี้มาดูใบสุดท้ายใบที่3ถึงใครอยู่ใบที่3บ้าง ตรงไหมกับสิ่งที่อธิษฐานและเลือกไพ่บอกกันด้วยนะอ่ะใบที่3ปุ๊บว้าวใบที่3ขึ้นไพ่4เหรียญวางแผนเรื่องการเงินสำเร็จนะคะภายใน2วันนี้ใครรอเงินใครอยากแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินใครวางแผนอยากซื้อของชิ้นใหญ่บางคนอยากซื้อของเข้าบ้านบางคนอยากวางแผนเรื่องเงินน่ะเงิน4เหรียญเนี่ยเป็นเงินที่เยอะนะบางคนอยากจะซื้อรถบางคนอยากจะซื้อบ้านบางคนอยากจะรีโนเวทบ้านบางคนอยากซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านซื้ออะไรที่เกี่ยวกับบ้านในช่วงนี้ คุณอยากจะซื้อหรืออาจจะทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับตัวเงินที่อยากจะทำเพื่อคนในครอบครัวอะไรเงี้ย ก็จะสำเร็จนะภายใน2วันนี้หรือได้ซื้อของที่ต้องการแล้วก็เป็นของชิ้นใหญ่ที่ได้เงินหรือของที่ใช้เงินเยอะๆในการต้องใช้เงินจ่ายอะไรเงี้ยคุณจะสำเร็จคุณปรารถนาอะไรก็แล้วแต่2วันนี้อยากซื้ออะไรจะได้ดังที่หวังนะคะก็ถือว่าโชคดีนะไพ่สี่เหรียญได้เงินดังที่ตั้งใจด้วยแล้วก็ได้ซื้อของที่คุณต้องการด้วยนะคะแล้วเป็นของที่ใช้เงินเยอะนะคะโอเคก็ผ่านมาแล้วรับพลังงานดีๆและความโชคดีนี้ไปนะคะก็ดีใจนะที่ได้เจอกันในคลิปนี้ถือว่าเรามีวาสนาต่อกันและให้สิ่งนี้นะคะหรือที่คุณเลือกไพ่ไว้ให้สิ่งนั้นบังเกิดขึ้นกับคุณจริงภายใน2วันนี้และให้มีแต่ความโชคดีค่ะ